สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบสเปคเหมือนเดิมเราจะพูดคุยกันแบบบ้านๆเช่นเคยกันนะครับเราจะมานั่งชวนพูดคุยกันว่าสมาร์ทโฟนสองตัวนี้สเปคของสองเครื่องนี้ ใครให้สเปคมาดีกว่ากันและดีอย่างไรเราพูดคุยแบบบ้านๆเช่นเคยตามสไตล์ของผมนะครับรอบนี้จะเป็นคิวของตัวน้องใหม่มาแรงอย่าง XIAOMI สิบสาม ที กับรุ่นพี่ไม่นานนะครับแต่ว่าเป็น vivo วี ยี่สิบเก้า ห้าจี นะครับก่อนอื่นเราจะไปเริ่มกันเราต้องมาปักหมุดกันก่อนว่าท่านผู้ชมนั้นเป็นสายไหนสำหรับท่านผู้ชมที่อยากใช้ XIAOMI สิบสาม ที ลองฟังดูก่อนนะครับว่าตรงกับสายหรือเปล่าเป็นคนที่ชอบจอใหญ่สีตรงสีจอนี่โคตรเยอะสายที่เล่นเกมปรับสุดได้แบบสบายๆสายอ่านเขียนที่รวดเร็วสายดูหนังฟังเพลงเสียงดีๆสายลำโพงคู่สายใช้งานมือถือแทนรีโมทสายลุยๆสมบุสมบันหน่อยนะครับสายที่ไม่มีซิมการ์ดติดตัวแล้วแล้วก็สายที่เน้นถ่ายวิดีโอต่อมามาที่ vivo วี ยี่สิบเก้า กันบ้างสายที่ท่านผู้ชมต้องปักหมุดไว้นะครับก็คือชอบจอใหญ่สีตรงสายเล่นเกมที่ต้องการทัชที่รวดเร็วและแม่นยำสายถ่ายวิดีโอทั้งหน้าแล้วก็หลังนะแล้วก็สายเซลฟี่แบบไม่หลุดโฟกัสสายที่ได้ชาร์จเร็วแบบโคตรโคตรเริ่มแรกเรามาต้องเริ่มกันที่ราคา XIAOMI สิบสาม ที ตัวปกตินั้นราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนตัว vivo วี ยี่สิบเก้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในตัว สองห้าหก และตัว ห้าหนึ่งสอง นั้นราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคือเว้นช่องว่างให้กับ XIAOMI สิบสาม ที เลยว่าจะเลือกถูกกว่าหรือเลือกแพงกว่าถ้าเลือกแพงกว่าได้หน่วยความจำเยอะกว่าถ้าเลือกถูกกว่าก็จะได้หน่วยความจำเท่ากันอันนี้บางคนเขาเลือกแค่นี้จริงๆนะแบบว่าแค่หน่วยความจำเยอะกับหน่วยความจำน้อยฉะนั้นอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูต่อมาที่น้ำหนักและตัวเครื่องกันเลย XIAOMI นั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสอง มิลลิเมตรกว้าง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรบาง แปดจุดสี่เก้า มิลลิเมตรแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นหนังจะบางอยู่ที่ แปดจุดหกสอง มิลลิเมตรหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นหนังด้านหลังจะหนักที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับมาที่ vivo vivo นั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งแปด มิลลิเมตรกว้าง เจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ด มิลลิเมตรบาง เจ็ดจุดสี่หก มิลลิเมตรหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมถ้าสังเกต vivo นั้นจะมีความยาวของตัวเครื่องมากกว่าและตัวเครื่องนั้นจะแคบกว่าเวลาจับมันจะดูเป็นกระบอกและตัวเครื่องของทาง vivo นั้นจะมีความบางที่มากกว่าและน้ำหนักที่เบากว่าเอาง่ายๆสัดส่วนของ vivo นั้นทั้งแคบกว่าบางกว่าเบากว่าก็คือใครชอบเป็นสายที่เน้นถือแบบไม่ต้องกางมือมากๆอ่ะเน้นบางเบาผมว่าทาง vivo ทำมาได้ดีครับเพราะอาจจะเป็นจอโค้งด้วยตัวเครื่องเลยทำออกมาได้มีขนาดที่แคบลงต่อมามาที่ขนาดหน้าจอกันเลยหน้าจอของทาง XIAOMI นั้นให้มา หก หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็น Crystal Less จอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus Panel เป็น AMOLED ความหนาแน่นของพิกเซลนั้น สี่ร้อยสี่สิบหก พี พี ไอ แต่ค่ายอื่นประมาณนี้เขาจะเคลม หนึ่งจุดห้า เค แต่ทาง Xiaomi เขาบอกว่าแค่ Full เอช ดี Plus ก็พอ จอเป็นแบบเจาะรูนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Touch Sampling สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย nit และสามารถดันได้สูงสุดถึง สองพันหกร้อย nit ในโหมด เอช ดี อาร์ อัตราส่วนคอนทราสต์ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง จอเป็นแบบ หกหมื่นแปดพัน ล้านสี หรือ หกสิบแปดพัน ล้านสี แล้วก็รองรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming สองพันแปดร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus ดี ซี ไอ พี สาม Dolby Vision กระจกเป็น Corning Gorilla Glass ห้า ต่อมามาที่ทาง vivo กันเลย vivo ให้จอมา หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่อง เก้าสิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ จอเป็นแบบ หนึ่งจุดห้า เค Panel เป็น AMOLED ความหนาแน่นของพิกเซลนั้น สี่ร้อยห้าสิบสอง พี พี ไอ คือจะเยอะกว่าทาง Xiaomi เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จอเป็นแบบเจาะรูนะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling สามร้อย เฮิรตซ์ และสามารถดันสูงสุดได้ถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์ จอนี้ให้สีหน้าจอมา หนึ่งพัน ล้านสี รองรับ ดี ซี ไอ พี สาม และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็รองรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ จอความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย nit กระจกเป็น เอ จี Glass ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเทคโนโลยีจอนะ ของทาง Xiaomi นั้นให้มาดีกว่านะ ถึงแม้ความละเอียดจะน้อยกว่าเพียงเล็กน้อย แต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆนั้นโดยรวมแล้วทาง Xiaomi นั้นจะได้เปรียบ แต่ถ้าท่านผู้ชมเป็นสายที่เล่นเกม เล่นเกมหนาเหมาะกับทาง Xiaomi อยู่แล้วจอให้มาอย่างเงี้ย แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้จอที่ทัชแม่นกว่าตัว Xiaomi ทาง vivo เขาสามารถดันได้ถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์เลย เออ ดันได้ขึ้นเยอะมากๆในโหมดที่น่าจะเป็นโหมดเกมกับโหมดพวก performance ต่างๆที่ต้องการการทัชที่ติดนิ้วอ่ะ เออ อันนี้ถ้าต้องการแบบเน้นทัชติดนิ้วแบบแม่นๆ ทาง vivo จะได้ไปนะครับเนาะแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi แต่ท่านท่านผู้ชมเอ้ย Xiaomi จอเล็กไปก็มาทาง vivo ก็ได้เพราะ vivo ก็จอใหญ่กว่า ส่วนเรื่องการกระพริบของหน้าจอจ้องจอนานๆ เวลาในช่วงกลางค่ำกลางคืน ทาง Xiaomi จะลดการเมื่อยล้าของดวงตาได้ดีกว่า แต่ว่ามันห่างกันไม่มากนะ เพราะว่า Xiaomi ให้มา สองพันแปดร้อยแปดสิบ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะ แต่ vivo ให้มา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ห่างกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ฉะนั้นสุดท้ายท่านผู้ชมก็คงต้องพักสายตานะครับ เพราะว่าจ้องจอนานๆ ยังไงก็ไม่ดีต่อสุขภาพของสายตา ต่อมามาที่ชิปเซตกันบ้าง ชิปเซตของทาง Xiaomi นั้นให้เป็น MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra Ultra นี่มาจากไหนผมก็สงสัยนะ ผมก็เลยลองไปดูข้อมูลของ แปดพันสองร้อย ปกติ ทั้ง Cortex ที่ใช้ความเร็วที่ใช้ จี พี ยู ที่ใช้ มันคืออันเดียวกันกับ แปดพันสองร้อย นะครับ อันนี้ ฉะนั้นก็ใช้ข้อมูลอ้างอิงอันนี้เลยเนาะ เทคโนโลยีการผลิตนั้น สี่ นาโนเมตร ความเร็ว clock speed สูงสุด สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ให้ Cortex เอ เจ็ดสิบแปด มา สี่ หัว โดยแบ่งเป็น หนึ่ง หัวความเร็วสูงสุด สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ อีก สาม หัวความเร็วสูงสุด สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และ Cortex ประหยัดพลังงานใช้งานทั่วไปเป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า ให้มา สี่ หัวความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ใช้ Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก นะครับ ทาง vivo ให้มาเป็นชิปยอดฮิตใช้มานานมาก ก็คือ Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นานไหมนานนะ เทคโนโลยีการผลิตนั้น หก นาโนเมตร แน่นอนครับว่ากินพลังงานมากกว่าแน่ๆ ความเร็ว clock speed สูงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ให้ Cortex เอ เจ็ดสิบแปด มา สี่ หัวเหมือนกัน ก็เป็นการวางตำแหน่งแบบ หนึ่ง สาม สี่ Cortex เอ เจ็ดสิบแปด มา หนึ่ง หัวแรงสุด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อีก สาม หัวก็ความเร็ว drop ลงมาเป็น สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และ Cortex ใช้งานทั่วไปประหยัดพลังงาน สี่ หัวความเร็ว หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ Cortex เนี่ยให้มาเป็นแบบเทคโนโลยีใกล้ๆเคียงกัน แต่ว่าทางฝั่ง Xiaomi นั้น Clock Speed ที่ทำขึ้นมานั้นจะแรงกว่า ฉะนั้นผมเชื่อว่า ซี พี ยู ยังไงก็ทาง Xiaomi ก็แรงกว่านะครับ ส่วน จี พี ยู นั้นให้เป็น Adreno หกสี่สอง แอล มา ตัว Xiaomi ให้เป็นเทคโนโลยีการผลิต สี่ นาโนเมตร ตัว vivo ให้เป็นเทคโนโลยีการผลิตมาเป็นแบบ หก นาโนเมตร เรื่องการกินพลังงานอ่ะ vivo จะกินพลังงานมากกว่า บริโภคพลังงานที่มากกว่า เนื่องจากเทคโนโลยีการผลิตนั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็กินไฟที่ปริมาณที่เยอะกว่า ต่อมาเราดูคะแนน AnTuTu กันว่าคะแนนของตัวไหนเยอะกว่ากัน แน่นอนครับผมคาดเดาไว้แล้วว่าทางฝั่ง Xiaomi แน่นอนที่คะแนนจะเยอะ เพราะว่า Cortex ก็เป็นตัวเดียวกัน การวางก็เหมือนกัน แต่แค่ Clock Speed แรงกว่า ใน AnTuTu เวอร์ชันที่ สิบ ของทาง Xiaomi นั้นได้มาประมาณ เก้าแสน คะแนน โดยแบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู สองแสนเจ็ดหมื่น คะแนน คะแนน จี พี ยู สองแสนสี่หมื่น คะแนน แล้วเรามาทางฝั่ง vivo กันบ้าง vivo คะแนน AnTuTu เวอร์ชันที่ สิบ ได้มา ห้าแสนเก้าหมื่น คะแนน แบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู สองแสนสองหมื่น คะแนน คะแนน จี พี ยู หนึ่งแสนสี่หมื่น คะแนน ถ้าสังเกตคะแนนของตัวทาง ซี พี ยู นั้น การประมวลผล การประมวลผลเข้าแอป การประมวลผลเข้าเกม จะไม่ค่อยต่างกันมาก ต่างกัน ห้าหมื่น คะแนน ห้าหมื่น คะแนนก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรอก แต่ตัว ซี พี ยู ที่เน้นเวลาเราโหลดเข้าเกมเสร็จแล้ว เราต้องการการประมวลผลกราฟิก การ render งาน อะไรเงี้ย คะแนน จี พี ยู ของทาง Xiaomi นั้นจะนำโด่งขึ้นมา หนึ่งแสน คะแนน ก็คือคะแนนห่างกัน หนึ่งแสน คะแนนเลยสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกม สายแบบ render งาน render วิดีโออะไรพวกนี้เลือกทาง Xiaomi จะได้คะแนนที่เอื้ออำนวยต่อการทำงานของเรามากกว่า เอื้ออำนวยต่อการเล่นเกมของเรามากกว่า แต่มันเอื้อแค่ความแรงไง สุดท้ายเวลามันมีเกมใหม่ๆมา เกมก็จะถูก optimize ให้กับพวกชิป Snapdragon ก่อนอยู่ดี ใช่ไหมฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความแรงอย่างเดียวเนี่ยผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi นะครับแบตเตอรี่นั้น Xiaomi ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ส่วนทางฝั่ง vivo ให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ให้ชาร์จไวมาสูงสุดถึง แปดสิบ วัตต์เลยทีเดียว คือให้มาดีมาก ชาร์จไว แปดสิบ วัตต์เลย ฉะนั้นเรื่องแบตเตอรี่สำหรับใครที่อยากได้แบตเตอรี่ปริมาณที่เยอะมากกว่า ก็มาทาง Xiaomi นะครับ น่าจะใช้ได้เต็มวัน แต่ทางฝั่ง vivo นั้นให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แต่ทดแทนด้วยการชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ อันนี้ก็ลองมาชั่งใจกันดูเนาะ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์บวกกับชิป หก นาโนเมตร อ่า แบตน้อยกว่า กินพลังงานมากกว่า อาจจะเปลืองไฟกว่าก็ได้ แต่ทางฝั่ง Xiaomi แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์แบตมากกว่า กินไฟน้อยกว่า ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอ่ะ ก็อาจจะใช้งานได้นานกว่าก็ได้อ่าอันนี้พูดตามสเปคที่เขาเขียนมาไว้นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า ใช้งานอย่างไร มีแอปพลิเคชันที่กินพลังงานเยอะมากน้อยเพียงใดในการใช้งาน ดังนั้นโดยความรู้สึกส่วนตัวผม ผมจะเลือกทางฝั่ง vivo แล้วกัน เพราะชาร์จไวไง ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยลืมชาร์จเมื่อคืนก็ชาร์จแบตไว้ตอนเช้าแป๊บเดียวเต็มแล้วก็มีแบตนะครับ แต่ถ้าทางฝั่ง Xiaomi ก็ชาร์จไวเหมือนกัน แต่อาจจะได้ปริมาณพลังงานมาน้อยนิดกว่าเท่านั้นเองในท่านผู้ชมลองตัดสินใจกันดูความคิดเห็นส่วนตัวผมผมเลือกทางฝั่ง vivo นะครับ ส่วนเรื่องหน่วยความจำนั้น ทางฝั่ง Xiaomi นั้นให้มาเป็น แรม สิบสอง ROM สองห้าหก ไม่สามารถใส่ SD card ได้ ส่วนทางฝั่ง vivo ให้มาเป็น แรม สิบสอง ROM สองห้าหก แล้วก็มี ROM ห้าหนึ่งสอง ให้ด้วย ไม่สามารถใส่ SD card ได้ เรามาดูที่ชนิดของ ROM และ RAM กัน ทางฝั่ง Xiaomi นั้นให้ RAM มาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ROM เป็น ยู เอส เอฟ สามจุดหนึ่ง ส่วนทางฝั่ง vivo นั้นให้ RAM เป็น แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ROM เป็น ยู เอส เอฟ สองจุดสอง เห็นนะ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกทางฝั่ง Xiaomi เพราะการอ่านเขียนข้อมูลที่รวดเร็วกว่า แม้หน่วยความจำจะน้อยกว่า แต่ว่าผมเน้นการอ่านเขียนข้อมูลที่รวดเร็ว การสลับแอปที่เร็วๆอ่ะ เพราะ แอล พี ดี อาร์ ห้า นี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ top top แล้ว แม้ปัจจุบันจะมี แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ มา มี ยู เอส เอฟ สี่จุดศูนย์ มา แต่นั่นเขาก็อยู่ในตัวท็อปไง นี่เราพูดถึงในตัวกลาง ฉะนั้นให้มาขนาดนี้ผมถือว่าดีมากๆ แต่ถ้าใครคิดว่า สองห้าหก ไม่พอ ท่านผู้ชมก็ต้องไปเลือกทางฝั่ง ห้าหนึ่งสอง ของทางฝั่ง vivo เน้นหน่วยความจำเยอะ ไม่ได้ถ่ายโอนข้อมูลช้า มั่นใจอยู่แล้วว่าตัวเองไม่น่าจะถ่ายโอนข้อมูลไฟล์ใหญ่ๆบ่อยๆ ฉะนั้น vivo ก็ไม่ใช่ปัญหาในการตัดสินใจ เนาะ แต่ถ้าความเห็นส่วนตัวผมผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi นะครับ ต่อมามาที่เรื่องกล้องกันบ้าง Xiaomi นั้นให้เป็นเลนส์ Opticus ระดับโปรจาก Leica กล้องหลักนั้น ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า ขนาดเซ็นเซอร์นั้น หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสองแปด ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นแบบ เจ็ด ชิ้นเลนส์ มี โอ เอส กันสั่นและ Auto Focus ให้ และมีเลนส์ tele ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า ขนาดเซ็นเซอร์นั้น หนึ่งส่วนสองจุดแปดแปด เซ็นเซอร์เป็น OmniVision โอ วี ห้าสิบ ดี สี่สิบ เป็นแบบ ห้า ชิ้นเลนนะครับ รองรับ Auto Focus และสามารถซูมแบบ Optical ได้ สาม เท่า และซูมแบบดิจิตอลได้ ยี่สิบ เท่า และมีกล้องมุมกว้าง สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ขนาดเซ็นเซอร์นั้น หนึ่งส่วนสามจุดศูนย์หก เป็นแบบ ห้า ชิ้นเลน ไม่มี Auto Focus ให้ สามารถถ่ายวิดีโอที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม และ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ต่อมามาทางฝั่ง vivo กันบ้าง ให้กล้องหลักมา ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด ขนาดเซ็นเซอร์นั้น หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าเจ็ด เซ็นเซอร์เป็น Samsung ISOCELL จี เอ็น ห้า ให้กล้อง Ultra Wide มา แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็เลนส์ macro สองล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม รองรับ โอ เอส กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ และมีไฟ Aura Portrait สองจุดศูนย์ มาให้ในตัวนี้ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมจะเลือกทางฝั่ง Xiaomi ไม่ใช่เรื่องแบบว่า Leica นะ ไม่ใช่เรื่อง Leica หรืออะไรนะ พวกโทนสีอะไรที่ต้องไปดูกันเอง แต่ว่าผมเลือกเพราะว่าให้เลนส์กล้องอ่ะใช้งานได้จริงมากกว่า แม้ทางฝั่ง vivo เหมือนจะให้ครบ แต่ไม่มีเลนส์ tele ให้ ให้เลนส์ macro มาแทนอ่ะเลนส์ macro เราได้ใช้น้อยมาก เอาจริงๆอ่ะ เราจะได้ใช้น้อยมากๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเลนส์ tele ก็ถ่าย macro ได้ ทางฝั่ง Xiaomi อ่ะคุณซูมไปคูณสองเลย คุณก็ถ่าย macro ได้ แต่อาจจะไม่ต้องจ่อเข้าไปใกล้อ่ะ แค่ห่างขึ้นมาหน่อย เพราะว่าบางทีเรา macro เราอยากถ่ายสัตว์เล็กๆที่อยู่บนใบไม้อะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันหนี ฉะนั้นการไปใกล้ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีอ่ะ คิดตามผมทันไหมเหตุผลที่ผมเลือกทาง Xiaomi เพราะว่าเลนส์มันใช้งานได้จริงมากกว่า ให้เลนส์ tele มาให้ผมว่าดีกว่าทางเลนส์ macro สองล้านพิกเซลของทาง vivo ฉะนั้นเรื่องกล้องหลังเนี้ยผมเลือกทาง Xiaomi เนาะเรื่องวิดีโออะไรต่างๆ ถ่ายได้เท่ากันเลยครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเป็นสายที่แบบชอบไฟนวลๆสวยๆ สามารถปรับแสงของไฟได้ ทางฝั่ง vivo ตอบโจทย์มากๆ เขามีไฟ Aura Light สองจุดศูนย์ ให้ คงรู้จักจุดเด่นของทาง vivo เป็นอย่างดีอยู่แล้วตั้งแต่ วี ยี่สิบเจ็ด พอมา วี ยี่สิบเก้า ปรับได้ แต่ชิปโอ้คิดถึงชิปของ วี ยี่สิบเจ็ด มาก น่าจะชิปที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยชิป drop ลงเฉยเลยนะถ้าเปลี่ยนจาก วี ยี่สิบเจ็ด มา วี ยี่สิบเก้า อะต่อมามาที่กล้องหน้ากันบ้าง กล้องหน้าของทาง Xiaomi นั้นให้มา ยี่สิบ ล้านพิกเซล f สองจุดสอง มุมกว้าง เจ็ดสิบแปด องศา เป็นแบบ ห้า ชิ้นเลน ขนาดเซนเซอร์นั้นหนึ่งส่วนสอง เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าหก สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม กล้องหน้าทาง vivo กันบ้าง ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ รองรับ Auto Focus สามารถถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม สำหรับผมทางกล้องหน้าผมเลือกทางฝั่ง vivo เพราะว่าหนึ่งเลยกล้องรองรับ Auto Focus คือปกติกล้องหน้ามันจะเป็นแบบ Fix Focus ใช่ปะถ้าเราไม่ได้อยู่ในมุมที่แบบ มันชัดอะ ภาพอาจจะมีการเบลอนิดๆให้เห็น แม้เราอาจจะไม่ได้ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ว่าถ้ามี Auto Focus อะเราจะสามารถทำแบบหน้าชัดหลังเบลอได้เพราะว่ามีโฟกัสให้ใช่ปะ นั่นแหละข้อดีมัน แล้วคุณสามารถกะมือได้ทุกระยะและให้มันโฟกัสหน้าเราได้ เออและอย่างที่สองที่ผมเลือกทางฝั่ง vivo ก็คือถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมในกล้องหน้าอ่าถ่าย โฟร์ เค ก็ได้ Auto Focus ก็ได้ ฉะนั้นเรื่องกล้องหน้านี้ทางฝั่ง vivo ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ต่อมามาที่การกันน้ำกันฝุ่นกันบ้าง กันน้ำกันฝุ่นของทาง Xiaomi นั้นให้มา ไอ พี หกสิบแปด คือกันน้ำระดับท็อปเลย ส่วนทางฝั่ง vivo นั้นให้มาเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ กันน้ำในระดับแบบกันกระเซ็นแค่นี้ฉะนั้นทางฝั่ง Xiaomi นั้นจะได้ตรงข้อนี้ไปนะครับว่าเรื่องการกันน้ำกันฝุ่น สมบุสมบันหน่อยแบบลุยๆ ตากฝน คุกดิน คุกหิน คุกทราย Xiaomi กันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบแปด ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสายลุยๆต่อมาที่ biometric ต่างๆ เหมือนกันเลยนะครับ สแกนลายมือใต้หน้าจอ แล้วก็สแกนใบหน้าแบบ สอง ดี เซนเซอร์ต่างๆ ทั้ง สองตัวก็ให้มาทั้งหมดเท่าที่สมาร์ทโฟนสมัยนี้จะมีให้ท่านได้ แต่ทางฝั่ง Xiaomi นั้นมี ไอ อาร์ Blaster ให้ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆ Xiaomi ให้มาเป็น ห้า จี สอง ซิม สอง ซิมนี้รองรับแบบ Nano SIM กับ Nano SIM หรือ Nano SIM และ eSIM เนาะรองรับ Wi-Fi หก สองคูณสอง แบบ MIMO รองรับ Wi-Fi Direct Bluetooth ให้มา ห้าจุดสี่ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับ ทางฝั่ง vivo ให้มา ห้า จี สอง ซิม Wi-Fi ห้า สองคูณสอง MIMO Wi-Fi Direct Bluetooth ห้าจุดสอง เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รองรับ โอ ที จี ด้วยนะครับ ฉะนั้นเรื่องการเชื่อมต่ออะไรต่างๆ นั้นทางฝั่ง Xiaomi จะได้ไปเนาะไม่ว่าจะเป็นใส่ eSIM ได้ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ที่เวอร์ชันใหม่กว่า อืม ฉะนั้นเรื่องสเปคเนี้ยด้านเนี้ยทางฝั่ง Xiaomi ให้มาดีกว่านะครับ ผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi นะ ส่วนเรื่องการจับ จี พี เอส แรงต่างๆนั้นให้มาเท่ากันเลยก็คือ จี พี เอส GLONASS Beidou Galileo และ QSYS ฉะนั้นเรื่องการจับ จี พี เอส นั้นต้องขึ้นอยู่กับตัวเครื่องแล้วล่ะครับว่าการรับสัญญาณ จี พี เอส เครื่องไหนรับสัญญาณได้ดีกว่ากัน ต่อมาที่ลำโพงและไมค์กันเลย Xiaomi ให้มาเป็นลำโพงคู่ไม่มีช่อง สามจุดห้า ให้มีไมค์สองตัวพร้อมไมค์ตัดเสียงรองรับการเล่นเสียงแบบ Dolby Atmos และการเล่นเสียงแบบ Hi-Res ต่อมามาที่ทางฝั่ง vivo ให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวไม่มีช่อง สามจุดห้า ให้มีไมค์สองตัวพร้อมไมค์ตัดเสียง ฉะนั้นเรื่องลำโพงและไมค์ผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi เพราะว่า ลำโพง มีมิติ อ่ามีมิติ เพราะว่าเป็นลำโพงคู่ให้ลำโพงคู่สเตอริโอมาให้ แล้วรองรับการเล่นเสียงแบบ Dolby Atmos แล้วก็แบบ Hi-Res คือให้มาดี แต่มาทั้งคู่ก็ให้เป็นให้ระบบระบายความร้อนเป็นแบบ วี ซี Cooling System มาให้ แต่ทางฝั่ง Xiaomi นั้นจะมีแผ่นกราไฟต์แบบหลายชั้นมาให้ด้วย และใครที่เป็นสายเล่นเกมแบบมอเตอร์สั่นแบบ Linear Gen X อะทางฝั่ง Xiaomi มีมาให้นะครับ ก็คือการกันสั่นแบบ โฟร์ ดี เวลาเล่นเกมจะสั่นมากสั่นน้อยสั่นซ้ายสั่นขวา Xiaomi ให้มานะครับสำหรับมอเตอร์การสั่นแบบ Linear Gen X ทั้งคู่นั้นมาพร้อม Android สิบสาม นะครับ Xiaomi นั้นจะเป็น MIUI สิบสี่ แล้วก็ทางฝั่ง vivo นั้นเป็น Funtouch โอ เอส สิบสาม ถ้าให้ผมเลือกนะ ทั้งสองตัวนี้นะโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi เพราะ Xiaomi ล้ม vivo แทบจะทั้งหน้ากระดาษเลย แต่ทางฝั่ง vivo ยังมีจุดที่ค้ำจุนอยู่ มีจุดที่ดีกว่าทางฝั่ง Xiaomi อยู่ในบางจุดเนาะแต่ถ้าภาพรวมแล้วผมเลือกทางฝั่ง Xiaomi ไม่ว่าจะเป็นชิปแรงจอลื่น smooth การกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด จอที่มี พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ที่มากกว่า อ่ะมันมีหลายอย่าง ฉะนั้นถ้าพูดเดี๋ยวคลิปจะยาว ฉะนั้นผมจะมาพูดเฉพาะส่วนที่ vivo สามารถดันกับ Xiaomi ได้ อย่างแรกเลยที่ vivo สามารถดัน Xiaomi ได้ก็คือจอครับ จอความละเอียดมามากกว่านิดนึง ก็คือความละเอียดหน้าจอนั้นให้มาดีกว่า ในปริมาณหนึ่งนะครับ ไม่มากเท่าไหร่ สอง สายที่เน้น touch sampling แบบแม่นยำเลยอะ vivo ให้มาสูงสุด หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์อ่ะสองอย่างนะ สาม ชาร์จได้เร็วกว่า สี่ มี ROM ให้เลือกเยอะกว่า ห้า มี Aura Light สองจุดศูนย์ ให้ อันนี้ความชอบส่วนบุคคลนะ Aura Light สองจุดศูนย์ เนี่ย หก กล้องหน้า Auto Focus แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม หมดแล้วครับประมาณ หก อย่างสำหรับตัวทางฝั่ง vivo ที่สามารถดันขึ้นมาสู้กับทาง Xiaomi ได้ แต่โดยภาพรวมอ่ะก็ Xiaomi อ่ะให้มาดีกว่าอยู่แล้ว ค่ายนี้เขาเน้นแบบอัดสเปคมาอยู่แล้ว ส่วนทางฝั่ง vivo ก่อนนี้ก็ไม่รู้นะว่าเรื่อง ROM เรื่องอะไรจะเสถียรหรือเปล่า อันนี้ท่านผู้ชมต้องลองตัดสินใจกันดูนะว่าจะเลือกทางฝั่ง Xiaomi สิบสาม ที หรือทางฝั่ง vivo วี ยี่สิบเก้า และท่านผู้ชมที่ซื้อเครื่องมาใช้แล้ว มีเครื่องจริงแล้ว เข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับว่าไอ้ไอ้เครื่องที่ซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิบสาม ที หรือว่า วี ยี่สิบเก้า มีข้อดีอย่างไร มีข้อเสียอย่างไร ข้อสังเกตอย่างไร ปัญหาการใช้งานมีหรือเปล่า สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กับท่านผู้ชมท่านอื่น ได้มาอ่านก่อนที่จะไปตัดสินใจซื้อเครื่องจริงนะครับว่าเฮ้ยปัญหาที่พบเจอเนี่ยท่านผู้ชมจะรับได้หรือเปล่าอ่ะกับปัญหาที่ท่านผู้ชมที่ใช้จริงได้มาแชร์ให้อ่านกันสำหรับคลิปนี้ AkeyGadget ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ